ฟ้าที่พบกับพลังงานดีๆ ณ หมู่บ้านเล็กๆริมน้ำ ซึ่งเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าที่พลิ้วไหว และดอกไม้ป่าที่ผลิบานเป็นสีสัน มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อฟ้า เธอเป็นเด็กเงียบๆที่มักจะเก็บตัว และใช้เวลาเพียงลำพัง เพราะเธอมักจะถูกเพื่อนๆหยอกล้อ และมองว่าเธอแตกต่าง ทุกเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้น ฟ้ามักจะแอบมานั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งอยู่ริมทุ่ง เธอนั่งมองแสงแดดซึ่งลอดใบไม้เป็นลำๆ และซึมซับไออุ่น และความสงบนั้นไว้ในใจ อีกแล้วนะ เป็นคนแปลกอีกแล้ว เสียงซุบซิบมักดังมาจากเพื่อนๆที่เดินผ่าน เธอคงเหงาเนาะ ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ซึ่งทั้งหมดนั้นทำให้ฟ้าที่เคยร่าเริง ค่อยๆหงอยเหงา และซึมซับความเศร้าที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจ เช้าวันหนึ่ง ระหว่างที่ฟ้านั่งอยู่ใต้ต้นไม้เหมือนทุกๆวัน เธอได้ยินเสียงเล็กๆเสียงหนึ่ง ร้องเรียกเธอขึ้น ฟ้าที่รัก อย่าเศร้าที่เป็นตัวเองนะ ฟ้าที่ตกใจมองไปรอบๆ แล้วก็พบกับนกตัวเล็กสีรุ้งที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ด้านบนเธอ เธอเป็นใครกันน่ะ ฟ้าถามด้วยความสงสัย ฉันคือรุ้ง เป็นเพื่อนที่มาพร้อมกับเธอ เพื่อมอบพลังงานดีๆให้เธอนะ นกรุ้งตอบด้วยรอยยิ้ม รุ้งบินร่อนเป็นวงรอบตัวฟ้า ที่กำลังเศร้าที่ซึมซับ และโปรยละอองแสงสีรุ้ง ซึ่งซึมซาบเข้าไปในตัวเธอ เมื่อแสงนั้นซึมเข้าไป หัวใจที่หนักอึ้งก็เริ่มเบา โปร่งสบายขึ้นอีกครั้ง เธอจำไว้นะ รุ้งกล่าว เธอมีค่า เป็นตัวเธอซึ่งไม่เหมือนใคร เธอมีแสง และมีพลังที่ซ่อนอยู่ อย่าให้คนอื่นมาทับมันทิ้งนะ เมื่อรุ้งบินจากไป ฟ้าที่เคยเศร้าที่ซึมซับ ก็มีรอยยิ้มเล็กๆที่มุมปาก เธอเริ่มมองเห็นสีสัน และความสวยงามรอบตัวอีกครั้ง และเมื่อเธอเดินกลับไปที่หมู่บ้าน เธอก็ไม่ได้ซึมเศร้าที่คนอื่นซุบซิบอีกแล้ว เธอใช้รอยยิ้ม และความใจดีเป็นเกราะป้องกันตัวเอง และมอบรังสีอบอุ่นให้คนรอบตัวอีกด้วย เมื่อใจได้พบกับพลังงานดีๆที่ซ่อนอยู่ เราก็มีกำลังและความสบายใจที่จะเป็นตัวเองอีกครั้ง